สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยความจำหลักหรือ Main Memory เนื้อหาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในสไลด์ต่อไปกันนะคะเด็กๆ ผลการเรียนรู้ บอกชื่ออุปกรณ์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ได้ หน่วยความจำ Memory Unit ทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ แบ่งได้เป็น สอง ประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง หน่วยความจำหลัก และ สอง หน่วยความจำสำรอง หน่วยความจำหลักหรือ Main Memory ทำหน้าที่จัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ ในขณะที่เครื่องคอมพิวเตอร์เปิดอยู่เท่านั้น ถ้าปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้อมูลหรือโปรแกรมนั้นๆ จะสูญหายไป ตัวอย่างของอุปกรณ์ ในหน่วยความจำหลักนะคะ ก็คือ แรม ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเป็นแผงวงจรสีเขียวๆเล็กๆนะคะ แล้วก็มีชิปเซตสีดำอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างจะเป็นแถบทองเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีช่องเล็กๆตรงกลางนะคะ เวลาที่เสียบเข้าไปบนเมนบอร์ดเนี่ย ก็ต้องวางให้ตรงตำแหน่งนะคะ หน่วยความจำสำรองหรือ Secondary Storage ทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลและโปรแกรมต่างๆ เพื่อนำมาใช้อีกครั้งในภายหลังได้ แม้จะปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ไปแล้ว ข้อมูลและโปรแกรมที่จัดเก็บไว้จะไม่สูญหาย ตัวอย่างของอุปกรณ์ในหน่วยความจำสำรองก็อย่างเช่น Hard Disk Optical Disk อุปกรณ์หน่วยความจำแบบแฟลช Hard Disk แบบพกพา Mem- Memory Card ต่างๆ นะคะ Hard Disk ใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆของคอมพิวเตอร์ เช่น ระบบปฏิบัติการ Windows หรือไฟล์รูป เพลง ไฟล์งาน หรือโปรแกรมต่างๆ ซึ่งอาศัยการเขียนข้อมูลลงบนจานแม่เหล็ก เพื่อเก็บข้อมูล โดยจะอยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ และข้อมูลจะไม่สูญหายไปเมื่อปิดเครื่อง จาก จากสไลด์นี้นะคะ จะเห็นว่าภาพฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ย ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็มีแถบจานแม่เหล็กอยู่ด้านบน ซึ่งบนจานแม่เหล็กเนี่ย จะมีเป็นเหมือนเข็มนะคะ ใช้ใช้ในการอ่านข้อมูลที่อยู่บนจานนะคะ Optical Disk ประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ซี ดี รอม สอง ซี ดี อาร์ สาม ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู สี่ ดี วี ดี ห้า แผ่น Blu-ray Disc หนึ่ง ซี ดี รอม ทำหน้าที่อ่านข้อมูลจากแผ่น ซี ดี รอม และทำการแปลงสัญญาณข้อมูล แล้วส่งต่อไปยังหน่วยประมวลผลของคอมพิวเตอร์ โดยใช้เทคโนโลยีของแสงเลเซอร์ในการอ่านเขียนข้อมูล ซี ดี อาร์ ทำหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลได้หลายครั้งจนกว่าแผ่นจะเต็ม แต่ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ จากสไลด์นี้นะคะจะเห็นภาพตัวอย่างของ ซี ดี อาร์ อยู่ด้านบนนะคะ จะเป็นแผ่นวงกลม แล้วก็เวลาเขียนข้อมูลเนี่ยจะเขียนลงบนจานแม่เหล็ก ซึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู สามารถเขียนข้อมูลใหม่ทับลงในแผ่นเดิมได้ และสามารถแก้ไขข้อมูลในแผ่นได้ จะสังเกตว่าตัวแผ่น ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เขียนอยู่ข้างบนนะคะ จากภาพมันจะเขียนเป็น ซี ดี ขีดแล้วก็ อาร์ ดับเบิลยู ตัว W ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกให้รู้ว่าแผ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลลบออกแล้วก็เขียนซับเขียนทับใหม่ได้นะคะ ดี วี ดี โดย ดี วี ดี หนึ่ง แผ่นสามารถเก็บข้อมูลได้ตั้งแต่ สี่จุดเจ็ด กิกะไบต์ จนถึง แปดจุดห้า กิกะไบต์ นิยมใช้บันทึกพวกภาพยนตร์และไฟล์งานที่มีปริมาณมากๆนะคะ โดยจากภาพเราจะสังเกตเห็นว่าแผ่น ดี วี ดี และแผ่น ซี ดี เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกัน แต่จะมีตัวอักษรที่เขียนต่างกันนะคะ ก็คือถ้าเป็น ดี วี ดี เนี่ยจะเป็นตัวอักษร ดี วี ดี ขีด อาร์ นะคะ และด้านหลังแผ่น ดี วี ดี จะเป็นสีออกม่วงเข้มกว่าแผ่น ซี ดี ทั่วไปนะคะ Blu-ray Disc สามารถบันทึกข้อมูลได้มากกว่าแผ่น ดี วี ดี และบันทึกข้อมูลได้สูงถึง หนึ่งร้อย กิกะไบต์ ซึ่งตัว Blu-ray Disc ต้องใช้ตัวอ่านของแผ่น Blu-ray Disc โดยเฉพาะ อุปกรณ์หน่วยความจำแบบแฟลช Flash Memory Device Flash Drive Thumb Drive หรือ Handy Drive สามารถเก็บข้อมูลได้เหมือนฮาร์ดดิสก์ คือสามารถเขียนและลบข้อมูลได้ตามต้องการ มีขนาดเล็ก พกพาได้สะดวก มีช่องเสียบเป็นช่องแบบ ยู เอส บี นะคะ ใช้เสียบกับอุปกรณ์โน้ตบุ๊ก หรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี สไลด์นี้คุณครูได้นำภาพตัวอย่างแฟลชไดรฟ์รูปแบบต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีทั้งที่แบบเป็นลายการ์ตูนแบบธรรมดา แล้วก็แบบ wristband นะคะ จะสังเกตว่าทุกแบบจะมีปลายเป็นพอร์ต ยู เอส บี ใช้สำหรับเสียบเชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ พี ซี นะคะ ฮาร์ดดิสก์แบบพกพาหรือ External Hard Disk เป็นอุปกรณ์ที่ใช้เก็บข้อมูลชนิดหนึ่ง ที่สามารถพกพาหรือนำติดตัวไปยังสถานที่ต่างๆได้ ทำหน้าที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ แต่ต่างกันตรงที่ฮาร์ดดิสก์แบบพกพานี้ใช้เชื่อมต่ออยู่ภายนอกเครื่องคอมพิวเตอร์ โดยจากภาพจะสังเกตเห็นว่าที่ฮาร์ดดิสก์จะเป็นอุปกรณ์เหมือนเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็จะมีสายสำหรับเชื่อมต่อ โดยปลายด้านหนึ่งจะเสียบอยู่กับฮาร์ดดิสก์และอีกด้านหนึ่งจะเสียบอยู่กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ พี ซี ซึ่งเป็นพอร์ตของ ยู เอส บี นะคะ Memory Card เป็นอุปกรณ์เก็บข้อมูลประเภทหน่วยความจำสำรอง ที่ถูกนำมาใช้ในการจัดเก็บไฟล์ข้อมูลภาพถ่ายและวิดีโอ ซึ่งนิยมใช้กับกล้องถ่ายรูป โทรศัพท์สมาร์ทโฟน จากภาพนะคะ คุณครูได้นำภาพตัวอย่างของ Memory Card ประเภทต่างๆ จะมีทั้งที่แบบเป็นตัวใหญ่ แล้วก็เป็นแบบอันเล็กที่สามารถใส่ในโทรศัพท์ หรือว่าใส่ในกล้องวงจรปิดด้วยก็ได้นะคะ ซึ่ง Memory Card จะมีความจุขนาดต่างๆหลายแบบนะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะของอุปกรณ์ที่จะนำไปใช้ในการบันทึกข้อมูล สำหรับในวันนี้คุณครูก็ขอสิ้นสุดการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหา ทำใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดส่งคุณครูกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย